โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชเป็นหน่วยบริการทางการแพทย์ที่มีประวัติความเป็นมายาวนานตั้งแต่แรกเริ่ม ก่อตั้งเป็นหมวดพยาบาล สังกัดหน่วยบินทหารบก ให้บริการทางการแพทย์ของกำลังทางอากาศ การบริการทางการแพทย์ได้เจริญก้าวหน้าโดยลำดับ จึงได้เลื่อนฐานะเป็นกองเสนารักษ์กองทัพอากาศ เนื่องด้วยสถานการณ์จากสงครามมหาเอเชียบูรพา จึงได้มีการย้ายตำแหน่งที่ตั้งของโรงพยาบาลไปหลายแห่ง ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบสี่ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล ได้พระราชทานทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์จำนวน สามหมื่น บาท เพื่อซื้อที่ดินย่านดอนเมืองสำหรับก่อสร้างเป็นโรงพยาบาลทหารอากาศณที่ตั้งในปัจจุบัน และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างล้นพ้นที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชได้ทรงพระราชทานนามาภิไธยให้เป็นชื่อของโรงพยาบาลว่าภูมิพลอดุลยเดช โดยเปิดให้บริการอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง นับเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาด้านการรักษาพยาบาล ระบบงาน อาคารสถานที่ และศักยภาพของบุคลากร ในวันที่ สาม เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช และสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ได้เสด็จพระราชดำเนินมาเปิดอาคารคุ้มเกล้า โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช และทรงรับการน้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายอาคารคุ้มเกล้า จากมูลนิธิคุ้มเกล้า ในพระบรมราชูปถัมภ์ และพระราชทานอาคารดังกล่าว แก่โรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดช และนับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอีกครั้งหนึ่ง เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาเสด็จพระราชดำเนินแทน สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ทรงวางศิลาฤกษ์อาคารคุ้มเกต เพื่อเป็นการขยายพื้นที่การให้บริการผู้ป่วยนอก และข้าราชการกองทัพอากาศได้อย่างทั่วถึง นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณที่พระองค์ได้พระราชทานแก่บุคลากรของกองทัพอากาศ และโรงพยาบาลภูมิพลอดุลยเดชอย่างหาที่สุดมิได้ ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ เป็นปีที่ เจ็ดสิบสอง ของการให้บริการด้านการรักษาพยาบาล เราทุกคนจะตั้งใจทำงานอย่างเต็มความสามารถ และขอตั้งจิตสืบสานพระราชปณิธานของพระองค์ ที่จะให้โรงพยาบาลของกองทัพอากาศแห่งนี้ เป็นที่พึ่งของประชาชนทุกหมู่เหล่าสืบไป